พี่น้องสิให้เบิ่ง สิให้เบิ่ง มีแนวติดกับดักมาแล้ว นกยังว่าติดกับดัก มันแม่นนกกระแทดอยู่บ่ ถ่ายคลิปให้แหน่ โอ้ยไปเฮ็ดเวียกก็ฟ้าวมาพี่น้องไปเอาเครื่อง เมียโทรมาว่านกถึกนกถึกข้อยก็ใส่รถบิดรถอย่างไวฟ้าวมา
กล่องคือเบลอ
สบายดีเด้อสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เราสิมาถ่ายคลิป อยู่เรือนนี่แหละเรา ที่จริงเราก็ไปเฮ็ดเวียกแหละแต่ว่าเราห้อยนกไว้อยู่ข้างเรือนกกไม้ข้างเรือนแหละบัดนี้ นกมันโตนนกถืกหั้นนะเราต่อนกนะพี่น้อง นกต่อ ไปไปเบิ่งนำกัน
กล่องมันเบลอ
มันโอ้เห็นเด้เห็นเด้มันมันมีจักโตวะมีสามโตวะกล้องเห็นอยู่บ่เจ้าก็สัมผัสใส่ติจินี่มันบ่เวอร์ มันยังมีสองโตอยู่หั่นมันมีสามโตเด้ทั้งหมด
ออกแดด
ฟ้าวมาพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเวียกอยู่ก็ฟ้าวซิ่งรถมา <coughs> มันเบลอบ่ ก็กด หยุดเลยก็กดถ่ายใหม่ โอ้มันจะสิหลุดแหละ ถ่ายเบิ่งแหน่ให้เห็นแหน่หมานเป็นหมานเลยอู้ แม่นว่าเว้าได้หากินก็หมานเลยพี่น้องอู้ เฮ็ดหยังก็หมานไปหมด
โอ้ย คอยเด้อ แดดร้อนแรง
อ้าวสิลงแล้วบ่
<laughs>
จับหนึ่งมาจับหนึ่ง
ได้อยู่ ได้อยู่อุ้ย
จับจับมันสิตกทิ้งไว้ โอ้ โห
มันสิหลุดแล้ว
หมานเกินหมานเกิน
เอ๊ะ
เห็นไหมจะว่าเสียหน้าปก มื้อเช้านี่มันโตนแล้วนะพี่น้องพอมันโตนแล้วบัดนี้ แม่งอันนี้บ่ลั่น บ่ดีด
ให้หกบ่
นกก็เลยออกเสะนี่แม่
<laughs> มา
ไปไปไป ไปหาใส่ตุ เฮ้ยหมานเกิน
ปกติซ้ำนี่บ่ได้มา
ไปเตะอันนั้นล้มได้จัง ปกติเขามาก็ สามสี่โมงแลงแหละ ได้ยินว่านกโตนปุ๊บ
ใจสิขาด
บ่ายโมงบ่ายบ่ายสองเดี๋ยวนี้
<laughs> ใส่นกคู่มือเด้อเนี่ยนี่เด้อ
ตัวละแสนใครอยากได้ทักมายังอีกสองตัวฮะ มาแล้วมาแล้ว
เสียงงานกะห้อง ไปเสีย
บ่แม่นมันเครื่องมันบ่หลาย
แม่นบ
มาจับ่นี่ว่ามาจับนกนี่ในเขาจะตุ่ม จับไว้อย่ามันหลุด มันก็สิบ่หลุดดอก จับไว้ซื้อมือหนึง
ให้พ่อจับ
ขอจับไว้ก่อนอย่ามันหลุดเขาจะเอาตุ่ม
เอ้ ย
นึกว่า
เด้
เอ้ยสิหลุดเลยค่ะ
เออนี่บ่ตัวมันถือ
เออ
จากไหนมันไป
เออนกหยังนกคือกันบ่
นกกระแทกคือกัน
เด้หนาคือกันนะขาวๆ
เออ เออใส่ใส่นี่
เขาสิเอาตัวต่อนี่เขานี่ ไอ้สิต้น
ใส่อยู่ใส่นี่
เด้หอยอยู่กุกอ่ะ
เออ
มันต้นแล้วมื้อเช้าวันนี้ไล่ไล่มันบ่ลั่นวันนี้มันกอไล่นี่ มันเลยบ่หุบลง
เออ
เอาระวังได้อย่ามันออก
จะเขานำกันบ่นี่
อ๋อเขาจะเอาตัวต่อเขาน้ำกันหมู่มัน
เออ
มันสิบ่ซับกัน
ซับร้อง นี่เดี๋ยวก็
อุ้ย มากันเลย
เข้าไป
นี่ก็ต่อได้เบิดว่า
ตัวนี้นกไปโดนแล้ว เอาตัวนี้มาใส่นี่มา มันน่าจะเอาตัวมาใส่
แล้วจังได๋บัดนี้เอาออกมา
จับเลย อืม ยังอยู่สองตัว
อืม
บินไปบินมา
เจ็บใจขาดเจ็บบ่หายใจเนาะ
มันโตนแล้วสาวนี่ฮะแม่งอันนี้บ่งาม
ใหญ่บอล
ไว้อยู่หน้าบ้านมันก็สิโตนแล้วนะหวานถ้าคนไปมาไปมาเลยอยู่
อืม
สิโตนมาได้คนเด็กย่างกาย
เอาออกเลย ใช่ค่ะ ดิ่นไปดิ่นมาเป็นชั่วโมง มันมันติดแต่ดนนะบ่
หืม เกาะลาย
เอาหัวมันออกก่อน
เข้าไป
เออ เว้ย <laughs> คือสิออก
ออกแล้ว เฮ้ย <laughs> ว่าตัวนี้จอยมันรุดปรับบ่ได้เลย แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
มันขี้ฝุ่นเนาะว่านกมันอยู่บ้าน
เอ๊ะ
อืม
ออกบ่ได้บ่คือสิออกได้
บ่ออก
สิออกดอก ยังเสื้อฟันเครือให้
คือว่าคนอาแถว่า
งามเลย โอ้คงงาม
อืม
อยากมันออก
เบิดใจแล้วนะมื้อนี้เนาะ
ถ้าแต่มันสิรอดบ่หรือบ่รอด เราต้องมาลุ้นนำกันเราต้องเอาหมาก หมากไม้มาให้มันกิน
<laughs> มาก็ได้
หมอบลงหมอบลง แลลิ้นแลบๆคือสิหวานหมอวะ ตัวนี้เราต้องไปหอยอยู่โซนหมู่อยู่ป่าอยู่หยัง โอ้ข้อยสิจื่อบ่ตัวใดต่อตัวใดบ่ต่อตัวใด จื่ออยู่ดอก ตัวต่อมันก็
ตัวใด
ตัวต่อมันบ่เจ็บเด้ โอ้ลืมแล้ว ตัวใดว่าต่อ
มันมีตัวน้อยกับตัวใหญ่
โต ตัวบ่ต่อหั่น มันสิบาดหน่อยหนึ่งนะดังมัน
บินเลยอยู่บ่มีโอกาสได้เบิ่ง
ตัวใหญ่แหละตัวต่อโอ้บ่จื่อซ้ำ
นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้บาท ตัวนี้
มันบาดมันสองหน้า
อ้าวมันบ่
เออตัวนี้ตัวนี้ตัวน้อยตัวน้อยตัวน้อยอาบน้ำว่าน
อ่ะเมียนใช่บัดนี้
เอาไว้เสียวะ เอามากล้วยก่อน โอ้ยหมานี่ หวานเจี๊ยบเลยได้หมานี่ อ่าจ้ะ
นอนบ่หลับแล้วเนาะมื้อนี้ อ่ะข้อยอยากจอบเบิ่งแต่นกนี่แหละ <laughs> มักแรง
หวานเจี๊ยบ เอามากล้วยก่อน
อ่า
เด้หมูมันสองตัว ยังมีสองตัวอยู่หมูมันอีกสองตัว เอาหมูมันไปต่อได้บ่วะ หมูมันไปหอย โทรให้เขาเอาตุ่มมาให้
ไป
เด็กหน่อย อยู่ว่า
อ้าวข่าว
ยังค่ะ
อันนี้ <laughs> มันเมื่อยบินแล้วบ่มันคือนอนจั่งซั้น <laughs>
หมอน้อยเนาะต่อมา กิน
อืม
เจ้าหน้าที่ล่ะ
แปดนาที
ตอนนี้เราต้องหอยอยู่ป่าอีกได้ มันจังอันนี้ถ้าเราหอยนั่นนี่มันบ่มันบ่ได้กินนะเพราะว่ามันนกมันบ่เคยกินหัวอาหารแล้วมันก็ ว่าง่ายก็คือนกป่านะเอามา เลี้ยงเนาะ บ่รอดตาย เราต้องเอาไปหอยอยู่ป่าอยู่หม้องที่มันไกลคนมันก็สิลักกิน ขั้นตอนเราก็ให้มันกินหมากไม้ก่อน แล้วก็จั่ง หาวิธีให้มันกินหัวอาหารพี่น้องใครมีวิธีให้มันกินหัวอาหารไวๆแหน่ คอมเมนต์บอกมาเด้อ สิไปหอยหม้องเก่าตัวนี้ หอยหม้องเก่าเพื่อว่าหมู่มันมาแล้วก็หมู่มันโตนอีกมันก็ มันสิบ่ฮ้องติตัวนี้
<coughs> ข้างนำกันก็ได้เซยมันบ่ตอดกันวะ
ตัวนั้นมันโอ้ยมันอยู่นำกันแต่โดนแล้ว
เอา
นกอยู่นำกันแต่โดน
อ่ะ มื้อนี้บ่ได้พักแหละข้อยเบิ่งคักมาแต่สองเทื่อสิมาจอบอีก <laughs> ลำบากเมียอีก แล่นเบิ่งแต่นกให้เพิ่น เมื่อกี้ยังแดดฟ้าครึ้มแล้วบัดนี้ หมาก็พอหมา <laughs> มินนี่
นี่ เมื่อยละมันเมื่อยแล้วมันอ้าปาก วิธีขึ้นกรงใหม่
อุ้ย
ไอ้เซ็ตเหลี่ยมไอ้เซ็ตเหลี่ยมก่อน
<laughs> ไปสิบ่หัวควันจะเบิ่งติน่ะ สำลิง โอ้ โอ้ยมันเมื่อยมันจนแบบ <laughs> นี่แหละ
มันบ่ฮ้องเนาะนกตัวนี้คันนกต่อข่อย
โอ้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 อาจจะเจ้าหันสิตก
คันนกต่อข่อยมาหอยฮ้องแต่ว่า มันบ่มีตุ่มใส่นกตัวนี้ข่อยก็เลยเอานกต่อข่อยไว้หั้นก่อน เดี๋ยวสิเมื่อตุ่มมาใส่ตัวนี้ไว้แล้วจึงใส่นกต่อมาหอยใหม่ ไปพี่น้อง คลิปวิดีโอนี้บ่ว่าจะไว้ส่ำนี้แหละ ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณที่ติดตามนะพี่น้องเด้อบ๊ายบาย สวัสดี